สวัสดีครับมีของใหม่มาเล่นอีกแล้วครับนี่ตัวนี้เป็นเหรียญทะลุไม้นะฮะตัวนี้ ไม้อยู่ข้างนะครับเป็นตัวนี้ นี่ก่อนอื่นเราก็จะเทสให้ดูก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับใช้เหรียญเดียวนะครับ ใส่ลงไปให้ดูว่ามันทะลุลงมาได้นะครับ อันนี้มันก็จะง่ายไปเราเอาไม้นะฮะคั่นไว้ตรงกลาง เมื่อเราเอาเหรียญใส่อย่างนี้ บนล่างได้หมดนะครับ นะฮะกลับหัวกลับหางได้หมดครับ นี่ ดูเหมือนไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับ ได้หมด ให้มันทะลุ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้มันจะดีอย่างคือถ้าเราดึงเนี่ยตัวนี้สามารถส่งให้คนดูตรวจอุปกรณ์ได้ ให้คนดูตรวจเสร็จปุ๊บลองเอาไม้แหย่ใส่มาเหมือนเดิม ให้ดูว่าผ่านเหมือนเดิม นะเมื่อเราให้คนดูเสียบเอง เอาเหรียญใส่นะครับมันจะไม่ทะลุนะฮะ มันจะติดนะครับ มันจะไม่หล่น และชุดนี้ ตรวจอุปกรณ์ได้ทุกชิ้นนะครับ นะฮะตรวจอุปกรณ์ได้ทุกชิ้น สนใจติดต่อได้นะครับจากร้าน Midnight Magic นะครับเหรียญทะลุไม้นะครับเวอร์ชั่น 2.0 เช็คอุปกรณ์ได้